Sometimes I feel like I'm from another world.
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
กับผมโนครับ
กี้ครับ
อ่ากับวันนี้รายการ CompleteTV ของเราปกติจะมาในส่วนของรีวิว แต่วันนี้เรามาในเทปแบบ
Special
อ่า
มาเป็นเซตเลยวันนี้ ก่อนหน้านี้เราได้มีการนำเสนอ
ไปงานอ่านำเสนอในส่วนของ Corsair งาน Corsair
อืม ที่เขามาเปิดตัวเรียกว่าจะมาลุกตลาดในไทยเต็มที่แล้ว
ใช่ คือปกติเขามีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าหาซื้อยาก
อืม
หาซื้อของยาก
ใช่
ตอนนี้ก็คือ
เราจะได้เห็นบ่อยขึ้น
มีแบบ ใช่ เพราะมี Corsair ประเทศไทยแล้ว
อ่า
อ่า
ก็วันนี้เราจะมาเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์เซตจาก Corsair
ใช่ ก็คือเราจะหยิบในเครื่องเครื่องหนึ่งที่เราเคยสัญญาไว้ในในคลิปคราวนั้นในงานว่าเราจะหยิบมาเซตหนึ่งที่น่าสนใจมาก
อืม อืม ครับ และตอนนี้
อยู่ตรงนี้แล้ว
มันอยู่ตรงนี้ครับ
Born an original sinner. I was born from original sin. And if I had a dollar bill for all the things I've done, there'd be a mountain of money piled up to my chin.
คือก่อนอื่นวัตถุประสงค์ของคลิปนี้ ผมก็อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเซตของ Corsair
อ่า
มาดูว่า Corsair มีอะไรบ้าง
อ่า
เริ่มตั้งแต่เคสนะ มีเคสหนึ่งละ
เคสพีซีเคส แรม
แรม
ซี พี ยู Cooler
สาม
พัดลม
สี่ power
มี power
ห้า เอส เอส ดีหก
เอส เอส ดีหก
อันนี้ อ่า หมดแล้วคอมพิวเตอร์
ทำทั้งเครื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มันจะขาดแค่
มี graphic card
กับ motherboard
กับ motherboard แล้วก็ซี
อ่า
พี ยู
อ่าขาด
อ่าสามอย่าง
<laughs> ถ้ามีซี พี ยู นี่
ถ้ามี โอ้ย ครบเลย
โอ้ยซี พี ยู Corsair คงน่าสนุกนะ
อ่า ครับผม โอเค ก็สรุปในส่วนของ
ฮาร์ดแวร์
ฮาร์ดแวร์มี
หกชิ้น
โอ้ย ครบอ่ะ
ทีนี้
gaming
ยังมีอีก
เขามีในส่วนของ gaming ด้วย ซึ่ง gaming ก็ยังใช้ชื่อ Corsair
ใช่ ยังใช้ชื่อเดิมอยู่
อ่าไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ก็มีนี่ครับเมาส์
มีเมาส์
อ่า แล้วก็ต้องมีแผ่นรองเมาส์
แผ่นรองเมาส์
แล้วก็มีคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด และ
นะครับ หูฟัง
ครบเลย ครบไหมครบไหม
โดย
gaming
ครบ
ครบนะเหลือแค่ accessory นิดหน่อยที่
ทำครบเลย ใช่ก็
บางอย่างบางอย่างแต่ว่า
อ่า อย่าง
main หลักมี
ครบ
Following me, he said, stop what you're doing, get down upon your knees. I've a message for you that you better believe, believe, believe,
ก็คือเดี๋ยววัตถุประสงค์อย่างที่บอกเรามาแนะนำก็เราไม่ได้มาถึงกับรีวิวนะว่าอันนี้เป็นยังไงการใช้งานเป็นยังไง
เรา อ่า คือในส่วนของรีวิวเดี๋ยวเราจะมา
อีกทีนึงเดี๋ยวคอยติดตามชม
ทีหลังอ่าซึ่งวันนี้ ใช่วันนี้เรามาแบบเทป
นะฮะ
special ก็คือเอามาให้ยั่วน้ำลาย
ฮะก็คือผมเห็นคอมเซตนี้มันสวยดีตั้งอยู่ที่นู้นก็เลยแอบยกกลับมา
แฟนๆชาวไทย ใช่ ยกเลย
ยกกลับมา
<laughs> ก็คือว่า อ่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่า เอ้ย Corsair เอช ร้อย ไอ อ้าวมีอยู่แล้วอะอะไรอย่างนี้
อืมอืม
แต่ว่า คืออย่างที่บอกครับ ของหาซื้อยาก เพราะว่าแต่ละฝ่ายเขาเอาเข้ามาเองอะไรเงี้ยนำเข้ามาเองก็ประกันของร้านบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง
อืม
แต่ซึ่งวันนี้ Corsair ก็มีในประเทศไทย
ครับ และมาครบทุกทุกชิ้น
ก็ มาทุกชิ้นอันเก่าอันใหม่มาหมด
ครับ
นะครับผมไฮไลท์ของวันนี้ครับจะเป็นในส่วนของ พี ซี Case
อืม
Corsair Carbide Air ห้าสี่ศูนย์
ซึ่งเพิ่งมาเลยใหม่ๆเลย
มา
เมืองนอกเขาเพิ่งรีวิวกัน
คือช่วงที่เราถ่ายทำตอนเนี้ยคือนำเข้ามาแล้ว เรามาเริ่มทีละส่วนกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับเคสจะเป็นลักษณะเหมือนลูกเต๋า แต่ว่าจะมีจะมีทรงแคบเข้ามาหน่อยนะเดี๋ยวดูด้านหน้าเราเลื่อนให้ดู
อืม ซึ่งเป็นเคสเขาเรียกว่าทรงจะแปลกนิดนึง
อ่าใช่ก็คือเดี๋ยวนี้มันจะฮิตแล้วนะ เพราะว่ามันมีหลายหลายหลายแบรนด์ก็ทำเหมือนกัน
อ่า
จุดเด่นของเขาก็คือแบ่งเป็นสองส่วน
อืม
เห็นได้ชัดเลยครับก็ว่าอย่างเงี้ยเขาเหมือนแบ่งครึ่งในส่วนนี้แล้วนะครับ
นั้นเป็นทึบ ตรงนี้เป็น
อ่านี่เป็นเป็นเป็นเหมือน Airflow ก็อย่างที่เขาบอกก็คือสามารถลมผ่านผ่านได้เลย
อืม
ส่วนทึบเนี่ยก็จะสามารถติดตั้งในส่วนของ Hard Disk
อืม
นะครับแล้วก็ Power Supply แล้วก็เก็บสายต่างๆ รวมถึง เบ ห้าจุดสองห้า ก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
คือมันหมายความว่าในส่วนของ
จะเป็นส่วนที่ไม่มีความร้อนหรือว่าความร้อนน้อย
อ่าความร้อนต่ำ
ความร้อนต่ำเพราะว่าอย่างเจ้าตัวด้านด้านฝั่งเนี้ยก็เดี๋ยวผมหาให้ดูเลยดีกว่านะครับ
ต่ำมาก
ก็คือเจ้าฝั่งเนี้ย
ๆ อ่ะ
เขาจะมีแค่ความร้อนสูงก็คือ
ลาก
power supply เท่านั้น แต่โดยที่ power supply เนี่ยเขาเขาวางเป็นแนวนอนแล้วออกลมอ่า
อ่า นี่ชัดเลย
คือจริงๆมีฝาปิดด้วยนะเป็นฝาทึบแล้วก็จะมีในช่องของอ่าระบายความร้อนอยู่ตรงนี้
อืม ซึ่งตรงนี้เราเปิดให้ดู
เราเปิดให้ดูเนี่ยฮะก็โล่งๆเลยนะครับในส่วนนี้
คือ ถ้าเกิดโดยรวมผม โดย โดยรวมผมมองนะ คล้ายๆ เอส ที บี ซี เอามาวางประกบกันสองอัน
อ่า ใช่อ่ะเรามาเริ่มดูในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับที่สามารถติดตั้งได้ ก็คือมีในฝั่งนู้นอีกนะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยจะมีขนาด สองจุดห้า ก็ให้มาถึง สี่ ชุดนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะแกะเป็นชั้นๆได้ด้วยนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
อืม
อืม
ก็คือใส่ได้ขนาดเดียวแหละ สองจุดห้า
ใช่สองจุดห้า ก็คือเดี๋ยวเรามาดูรีวิวลึกๆอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เราเอามาดูผ่านๆกัน
ก็คือให้ดูองค์ประกอบส่วนใหญ่แล้วก็คอนเซปต์เขาเป็นยังไง
นะครับ ใช่ ในส่วนของ power supply นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ เอ็กซ์ แปดหกศูนย์ ไอ
ซีรีส์ I ละ ซีรีส์ I คือซีรีส์ใหม่
Series I ใช่ ก็คือจะทำงานแบบดิจิตอล
อ่า ก็คือสามารถตรวจสอบผ่านซอฟต์แวร์ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับผม โอเค ก็มีหลายส่วนครับ ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ Corsair Link
อ่า ซึ่งสังเกตว่าตรงเนี้ยเหมือนเอาไว้เก็บสายด้วย แล้วก็คือมันโล่งมากนะ
ใช่ มันโล่งจน คือในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ไม่มีความร้อน
อืม
ก็คือไม่ต้องเอาไปปนกับไอ้ฝั่งที่มีความร้อนอ่ะ คือปกติเคสทั่วไปก็คือจะรวมทุกอย่างอยู่ในบล็อกเดียวกัน
ทำให้เก็บสายยากด้วย อันนี้เก็บสายง่ายมาก
ใช่
คนเก็บสายไม่เป็นก็เก็บได้
ยัดยัด
จับยัด
คือไม่ไม่ต้องมานั่งแบบแปะแล้วก็ cable tie มัด
มาไม่ต้องมารวบรวบ
ไม่ต้องอันนี้ก็คือเสียบอะไรมาแล้วก็ยัดไปเลยนะครับ
นะครับ สังเกตโล่งมาก
นี่ ซี พี ยู ร้อนไหม ร้อน กราฟิกการ์ดร้อนนะครับ
โคตร
ก็คือเจ้าตัวนี้จะดูดลมเข้าด้านหน้า แล้วก็ปล่อยออกไปเลยนะครับหรือว่าขึ้นข้างบนเลย
อืม นี่ครับจะสังเกตว่าตรงนี้ปกติถ้าเกิดเคสทั่วไปจะมี power supply
ใช่
แต่ตรงนี้โล่งเลย
ไม่มีโล่งเลย
แล้วก็จะเป็นที่ติดตั้ง hard disk แทน
อ่า ตัวนี้จะเป็น สามจุดห้า นะครับ ให้มาสองชุดนะครับ
อืมซึ่งสามารถติด สองจุดห้า ก็ได้
ดูเนี่ยฮะ ดูอย่างการเก็บสายเขาเนี่ยฮะ อย่างที่ผมบอก ยัดไปเถอะ ยัดไปปุ๊บก็เข้าหมด
คือสายทุกอย่างซ่อนไว้ข้างหลังหมดเลย
ใช่ ก็คือเหมือนเคสทั่วไป แต่ว่าปกติเคสทั่วไปก็จะมายัด อาจจะไม่มายัดไว้ด้านล่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ซึ่งปกติฝั่งเนี้ยจะเป็นพื้นที่ของฮาร์ดดิสก์ถ้าเกิดเป็นเคสทั่วไปใช่ไหม
ใช่ ฮาร์ดดิสก์กับ ห้าจุดสองห้า บี ห้าจุดสองห้า นะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดระบายความร้อนครับ
อืม
ตัวนี้เป็น
ซี พี ยู Cooler เป็นชุดระบบปิด
อ่า
Corsair เอช หนึ่งร้อย ไอ
ครับผม
ปกติเราจะเคยเห็นแล้วแหละ เอช หนึ่งร้อย เอช แปดสิบ เอชหกสิบเมื่อก่อน
อ่าอันนั้นคือชุดแรก รุ่นแรก
อ่า ปัจจุบันเป็น H รหัสต่อท้ายด้วย
ๆอืม
I แล้ว
ครับผมก็เป็นทำงานกันในรูปแบบดิจิตอลหมดเลย
ดิจิตอลเหมือนกัน ก็คือสามารถเชื่อมต่อแล้วก็เช็คอุณหภูมิต่างๆผ่านซอฟต์แวร์ได้ ซึ่งเดี๋ยวอย่างที่บอกครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกที แล้วก็ส่วนของดีไซน์ครับ เปลี่ยนไป
ดีไซน์เป็นสวยหรู
คือมันดูหรูขึ้นหรูขึ้น
แน่นๆมันดูแน่นขึ้น
เพราะปกติผมใช้นะ ใครเห็นเครื่องผมจำได้แหละผมใช้
อืม
เอช แปดสิบ นะ แต่ตัวนี้เป็นเอชหนึ่งร้อยไอเอช
เป็นเอชร้อย
หนึ่งร้อย กับ แปดสิบ ก็คือต่างกันส่วนของหม้อน้ำ
ใช่แต่บล็อกจะคล้ายๆกัน
นะครับ ก็ในหม้อน้ำ
เป็นแบบบาง
ส่วนพัดลมที่ผมดูมาปกติเขาจะแถมเป็นตัวสีปกติสีเทา
ใช่สีเทาเท่าที่ผมดูครับผม
สองตัว แต่นี่คือพอดีทางร้านเจไดเขาติดตั้งมาให้ครบเซตเลย
ครับ ก็คือเป็นพัดลมในรุ่น
แล้วก็แต่งเรียบร้อย เอสพีหนึ่งร้อยยี่สิบ
อะไรฮะ ครับผมก็
สีฟ้าปกติจะมีหลายสีด้วย
ใช่ อ่า แรมตัวนี้เป็น
แรม
Vengeance Pro
อืม
Corsair Vengeance Pro นะครับ ตัวนี้ยัดมาถึง สามสิบสองกิกด้วยกัน
สามสิบสองกิก
ใช้แบบ
ไม่คืนแล้วไม่คืนแล้ว
โมโหลานเลย เดี๋ยวแอบเปลี่ยน
ฮะ
เดี๋ยวแอบเปลี่ยน
บัตเท่าไหร่ครับ
บัตพันแปดร้อยหกสิบหกครับ
อ่าก็คือตัวนี้คือเขาเซตมาใช้เดิมๆหมดเลยนะ
อ่า
ตั้งเป็นแค่ เอ็ก เอ็ก เอ็ม พี
ครับผม
นะครับ
มีในส่วนของ เอส เอส ดี ด้วย ตัวนี้ เอส เอส ดี ของอะไรครับ
Corsair สิครับ
อ่า เพราะว่าอย่างที่บอกครับ Corsair ทั้งเซตเลยในรุ่นของอะไรฮะนี่
เป็นรุ่นนิวตันครับ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ กิก ก็คืออันนี้ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะ เราให้ดูคร่าวๆก็อย่างที่บอก
ใช่
เป็น cooler กับตัว power เป็นดิจิตอลเดี๋ยวเรามาดูซอฟต์แวร์
ครับ
แต่ก่อนอื่นตอนนี้เรามาดูไอ้นี้ก่อนดีกว่า
อ่า
Gaming
Gaming
Gaming Gear
อ่ะ Gaming ครับ เริ่มจากแผ่นรองเมาส์ก่อนแล้วกัน นี่ แผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ในรุ่นของอ่า Vengeance เอ็ม เอ็ม หกร้อย นะฮะ
Double M Double M
Double M นะฮะ
ไม่ใช่ M and M
เอ็ม เอ็ม จะบ้าเหรอ
<laughs>
โอเค ก็มีสองด้าน มันจะมีด้านแบบเป็นด้านสากนะครับ เป็นพื้นสากๆอยู่นะครับ นะฮะ แล้วก็มีเป็นแบบอลูมิเนียมเลย
อืม
แบบใสๆ
อันนี้เรียบ
เรียบ
สองด้านนี้ใช้งานยังไงครับ
เท่าที่หลักๆ ก็แผ่นรองเมาส์ก็จะมีในส่วนของ control แล้วก็ speed
อืม
นั่นเอง แต่ผมลองใช้กับไอ้เจ้าตัวเนี้ยไปไอ้เมาส์ เอ็ม หกสิบห้า ตัวเนี้ยของทาง Corsair เหมือนกัน ก็เจ๋งเหมือนกันนะ แข็งเลย ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็
เออมีทุ่มทุ่นน้ำหนักตรงนี้ด้วย
ใช่ สามตัวนะครับ แล้วก็จะบอกว่าลื่นเฟี้ยๆลื่นมากนะฮะ
อืม
นี่คือมันนุ่มมือมากเลยตอนตอนลองดู
นี่เพราะว่ามีปุ่มนี้ด้านข้างแสดงว่าต้องเป็นเกมยิง shooting แน่เลย
ผมว่าอย่างนั้นแหละ น่าจะเป็นพวก เอฟ พี เอส นะครับ
<laughs> ก็คอยติดตามนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวโนจะรีวิวให้ชมกัน
ครับ โอเค นี้จบไปหนึ่งส่วน ต่อมาเป็น
อันนี้อลังอลังมาก
คีย์บอร์ดในรุ่น เค เจ็ดสิบ
อ่ะ ขอ ซ้อนหน่อย
ตัวนี้นะครับใช้ปลั๊กไฟเลี้ยง ยู เอส บี สองชุด นะครับ
อืม
แล้วก็มีตัวนี้ครับแยกมาได้นะครับ
เป็นเขาเรียกว่าแผ่นรองข้อมือ
เป็นแผ่นรองข้อมือ เมื่อกี้ผม
อ่ะเรียกกันบ้านๆเลยนะ
เออ
<laughs> เออ คือถ้าเกิดอันนี้ว่างๆ เล่นเกมแพ้ก็มาฟาดกันได้ฮะ
มาฟาดเออมันผมว่าแพงนะส่วนเนี้ย <laughs> มันก็แพงอยู่นะ ตัวปุ่มตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบ เป็นลายนะเล่นไฮไลท์ จริงๆเขามีปุ่มเปลี่ยนด้วยนะ เป็น keycap เปลี่ยน
อืม
ก็จะมีเน้นโทนเนี่ย keycap จะเปลี่ยนตามโทนสีอย่างเงี้ยนะฮะ สามารถปรับสีได้ หนึ่งสามสี่ห้าหก
อันนี้คือเซตให้เฉพาะเป็นเฉพาะส่วนไป
เป็นจุดอ่า ตัวนี้
อ่าเป็น Cherry Switch ด้วย
Cherry Switch เป็นแบบ Red Switch นะครับ ปุ่มสีแดงนะฮะ เดี๋ยวผมปิด
ไฟสีแดงอีกต่างหาก
ไฟสีแดง ปิดไฟให้ดู
ลดไฟได้
อ่า นี่นะฮะ นี่ครับ
นะ
ขอขอฮานิดนึงได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เขาเมื่อกี้ไปเชียงใหม่ได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้บอกมีรถไฟ ไม่หา
<laughs> หาไหม
ไม่หา
มีรถไฟ
ไม่หา
เออ
โอเค ก็นี่ต่อมา
นี่อีกอีกไฮไลท์หนึ่ง
หูฟัง ตัวนี้เป็นหูฟังในรุ่นของ Vengeance สองพัน นะครับ ก็
จุดเด่นมันคือ
ก็คือเป็นหูฟังระบบ ไร้สาย
อืม
ง่ายๆเลย ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยสัญญาณ
คือจริงๆเอาไปเสียบตรงนู้นก็ได้แต่เรามาโชว์ให้เห็น
ใช่เนี่ย อ่า อันนี้ อันนี้เสียบหลัง หลัง อันนี้ก็ได้นะ หลังเครื่อง
อืม
ใช่
คือเสียบตรงก็ได้ แต่อันนี้เขาสายต่อออกมาให้มัน
เท่อะ
เออ
ตั้งไว้เหอะเท่เออ
เอาไว้โชว์ว่างั้น
ระยะไกลแค่ไหนก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับ
ลองเลยไหม
เออ
ตรงนี้ชั้นไหน
นี่ชั้นสามให้ผมวิ่งไปข้างล่าง
เอาเอาไม่ ไม่ต้องวิ่ง เร็วกว่า เนี่ยระเบียงกระโดด
ให้อะไร โดดจะบ้าเหรอ
Mess with a missionary man. Don't mess with a missionary man. Don't mess with a missionary man. Don't mess with a missionary man.
ในส่วนของอุปกรณ์ gaming แล้วก็ฮาร์ดแวร์จะมีอยู่หลักๆเท่านี้ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะนำเสนอก็คือ Corsair Link
Corsair Link อ่าที่เราบอกไว้ตอนต้น
นะครับผม เอาละฮะ นี่คือส่วนของ Corsair Link นะครับ นี่
วัตถุประสงค์หลักๆมันคือ
สามารถเช็คอุณหภูมิแล้วก็ปรับรอบของพัดลมได้
นะเช็คแต่ละจุดเลย
ใช่ เนี่ยฮะ ตอนนี้ ซี พี ยู เอช ร้อย ไอ นะครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด องศา โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับ ก็จะมีขึ้นบอร์ดเลย นี่ เจ็ดแปดศูนย์อันนี้อุณหภูมิของอ่า
นี่ก็อุณหภูมิ อันนี้
power supply
เอ เอ็กซ์ แปดหกศูนย์ ไอ
ครับผม อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็มีนี่ Corsair Drive ก็ในส่วนที่สองก็อยู่นี่นะฮะ
อืม
สามสิบ นะครับ ก็สามารถปรับรอบพัดลมได้หมดเลยนะ มันอยู่ฝั่งนี้นี่
นี่ครับ ตรวจสอบได้
ใช่
ก็คือเช็ครุ่นได้เลย
ใช่ อันนี้แบ่งเป็นกรุ๊ป นะครับ ว้าว
เยอะมาก เยอะมาก
ใช่ก็คือการใช้งานจริงนี้เรียกว่าสบายเลยนะ ก็มีในส่วนของปั๊มนะครับ ก็เซ็ตหมดเลยสามารถดูได้นะครับ temp ต่างๆ ก็คือเจ้าตัวนี้เป็นรูปเคสตัวนี้เลย
ใช่ครับ ตรงรุ่น ตรงรุ่น อันนี้ตรงรุ่นเลย
เซตโปรไฟล์เป็นของร้านเจไดด้วย <laughs> ชัดเจนก็คือ
ชัดเจนครับก็ขอบคุณจริงๆทั้งหมดเดี๋ยวรายละเอียดส่วนอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวโนจะจัดการทดสอบก่อน
ครับผมใช่
ลองดูก่อน
ครับผม ใช่ก็ต้องลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับเอาละฮะนี่คือทั้งหมดนะฮะในส่วนของเซตของ
นะ
Corsair นั่นเอง
ครับที่ทางเรานำเสนอในวันนี้ครับเป็นเทป special ไป
ใช่
ก็หลายๆคนนะครับที่สนใจสินค้าตัวไหนยังไงก็ request มาได้ แต่ที่เห็นทั้งหมดบนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวลงเว็บไซต์
ใช่ ใช่ทั้งหมดเลยครับผม
ทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร
ก็ เพราะมันมันเยอะมาก
เพราะมันเยอะ เพราะว่าโนจะทำการทดสอบลองเล่นจริงอยู่แล้วนะครับ ก็คือทำการ test ตัว cooler อะไรพวกนี้
ครับผมเข้าไปติดตามชมในส่วนของรีวิวต่างๆ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ
ครับ แล้วก็ในส่วนของ
Facebook Fanpage
Facebook Fanpage นะครับ ก็เข้าไปกดไลค์นะครับ หรือว่าติดตามข้อมูลอัปเดต หรือว่ารูปภาพเบื้องหลังต่างๆ เข้าไปชมได้ที่ Complete Production นะครับ ก็ search เจอแน่นอน
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sometimes I feel like I'm from another world, and everything I want in life seems impossible. 'Cause people, they'll tear you apart, but in the bottom of our hearts, our dreams alive inside. We won't forget. So we say you can't.